ค่ะเบิร์ด
ไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ได้พกกระจกเลยอะ
หาแต่กระจก
ไม่
เอากระจกทำไรเบิร์ด
จะเขียนตา
เขียนทำไม
หล่อแล้วนะ
เขาบอกเขาเป็นกระเทยแอปแมน
หล่อ
จริงหรือเปล่า
มันนั่งที่กระจมูกใครโด่งกว่ากันน่ะ
เออตุ้มเขาจมูกสวยมากมึงซิลิโคนสามรอบยังไม่ได้เท่าเขาเลยนะมึงมึงไม่ไปบอกหมอแล้วนะบอกหมอมึงเอาซิลิโคนมา
โครงล้วนๆมามามา
เออ
มาแล้ว
ได้แล้วเมื่อกี้กูได้เหรอไปแล้ว
ไม่ใช่จะมาดูว่าจมูกใครมันดีกว่ากัน
ระหว่างจมูกน้องกับ
อ่ะพี่เขตเนี้ยมันมีหมดเลยนะ
ทหาร
มันตลุปอ่ะพี่ประมาณสามร้อยกว่าคนนะ มันเอาไปแอบตกเกือบยี่สิบคนอ่ะ อย่างคนเมื่อกี้มันเอาไปแอบไว้แต่เราหาไม่เจอหรอก เพราะเราไม่กล้าเข้าไปคนของมันเต็มหมดเลย คนของเรามีประมาณทีมผมยี่สิบประมาณยี่สิบคนนะพี่ผมอะเพราะนักข่าวเก้าคน ผมกับทนายอีกสิบคน ประมาณไม่เกินยี่สิบคนทีมผมอะ
ที่เข้าไปช่วยอะ
เรามีประมาณยี่สิบแต่มันมีเป็นร้อยแล้วมันก็อยู่ตามหน้าห้องของมันของมันหมดเลยแล้วมันแล้วมันลำบากแล้วแล้วมันแบบว่าสไตล์แบบว่าตำรวจก็อยู่นะมันไม่กลัวตำรวจเลย
ก็รู้กันหมด
เขาเฉยอะขนาดมันมาปวดแล้วอะตำรวจนั่งเฉยไม่ไม่เคยมาคุยกับเราเลยนะสุดๆอะพี่ถ้าพี่ดูไลฟ์อะคือมันไลฟ์เนี่ยมันช่วยได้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 เยอะเลย
ถูกต้องมันหลักฐานเต็มๆมา
มันได้เยอะอะพี่ นักข่าวและนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่งไงน้องไอ้น้องแพงไง
ช่องไหนคะ
อมรินทร์
อ๋อ
คือวันนั้นอะคือนักข่าวเราไปแค่สามช่อง นักข่าว
เห็นมีสามสิบสอง
แล้วก็ช่องแปดเพราะเพราะเพราะเราวางแผนกันแค่สามช่อง
ซื้อหวยบ้างไหมครับ
บอกเลขสิครับ
บอกเลขครับ
งวดนี้
ไม่ได้
เก้าศูนย์เก้าสองหก
จดไว้ด้วยนะจดไว้ด้วยนะ
จดไว้เลย
หยิบให้พี่แล้วจ้ะ ซื้อให้พี่แล้วใช่ไหม
รางวัลมีหกด้วย
พี่คนนี้ซื้อให้แล้วสามใบ
อ๋อถูกรางวัลแล้วต้องให้ใคร
จดไว้ดิ
ก็มีน้ำปลาซีอิ๊วแม็กกี้ซอสซอสซีอิ๊วดำ
เครื่องครัวให้พร้อมเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้ากระถูกหวยนะพี่จะซื้อกระจกมาให้เลยนะ
ครับ
เอาบานใหญ่บานเล็กกระจกอ่ะ
เอาบานแค่นี้พอครับ
พกใส่กระเป๋าเนาะ
พี่คนนี้ไม่มีหรอ
ไม่มีกระจกเหรอะคะพี่
กระจก
ไม่ผมช่วยคนมานานแล้วพี่ คนที่มันมานานแล้วบางคนก็หายแล้วก็กลับ
คนไหนมีกระจกมั้งเนี่ยคนนู้นมีไหม
ก็มาใหม่ทุกวันแหละพี่เอามาเพิ่มภาระอีกยี่สิบคนแต่เดี๋ยวก็มีมาอีกนะ แล้วก็แต่คนที่มาให้ผมช่วยอ่ะมันก็จะมีไปมีมามีไปมาอยู่แล้วไง กลับไปกลับมาอยู่แล้วไงพี่
น้องเบิร์ดอยากได้กระจก
หายก็กลับไปที่
มีไหมโบนัส
เอาบนรถพี่ได้ไหมดึงมาให้ผม
อุ้ยตายแล้วพี่จะขี่ยังไงแล้วลูก
ก็มีได้คิด
บนรถพี่ไอ้กระจกที่มันพับไว้ตรงนั้น
นั่นน่ะสิ
แต่ก็มีหมอ
ดึงมาให้ผมเลย
ดึงไหมผมเลยมีไหม
ขอได้ไหม
นานทีหนึ่ง
ไม่มีเลยลูก
บนรถ
มีแต่พี่จะให้
ไม่รบกวนใครพี่
บนรถพี่มี
ไม่รบกวนใครเลย
คือหมอปลาดูแล
ลูกไปดูดิมีกระจกเปล่าให้น้องเบิร์ดสักบานเนี่ย
ถ้าสมมติถ้าเรื่องสายด้านการดูแลผู้ป่วยโทรโทรหาหนูปรึกษาอะไรเงี้ยเพราะหนูอ่ะเปิดด้านนี้อยู่แล้วค่ะช่วยช่วยช่วยด้านนี้ได้บ้ อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องอื่นช่วยไม่ได้ <laughs> แต่เดี๋ยวจะเอาของให้พวกเสื้อผ้าผู้ชายอะไรอย่างงี้ก็คือรับให้เขาหมดแล้ว
ได้ป่ะพี่ได้แต่ว่าเราเราไม่ได้ให้เขาทีเดียวเราต้องเก็บไว้เพราะพวกเนี้ยบางคนเนี่ยใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งแล้วก็ทิ้ง จน
นี่หนูก็มีเสื้อผ้ามาด้วยนะคะ
นั่นแหละเดี๋ยว
ต้องเลือกมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
แมสยกมาให้ลังหนึ่ง
วันนี้
ให้หมอปลา
มาครบเลยข้าว ขนม
แมสของใช้คือทุกอย่างให้หมอปลาจัดแจงให้
แต่ไม่ได้แบบเอามาตามกำลังเรานะคะ
เราเราก็วางไว้ไงพี่คือคือมันหมายความว่า บางคนเนี่ยที่อยู่กับผมตอนเนี้ยที่ญาติไม่เอาเนี่ย ก็หลายคนนะสองสามคนเลยนะติดต่อญาติไม่ได้ แล้วก็พอพอไปทำบัตรประชาชนญาติก็คัดออกจากเทเบล่าแล้วอะ
อ้าว
ก็เขาหลอกไงหลอกเอามาทิ้งไง
บัตรหมดอายุครับ
แล้วก็เราต้องไปทำใหม่ไงคือคือที่เนี่ยมันมันมีเยอะที่เอามาทิ้งไว้ที่เป็นมันเป็นภาระตรงนั้นแหละ อย่างป้าแก้วเนี่ย ลูกเรือสามีแกแกไม่มีลูก ลูกแกมีตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมแล้วก็มามีสามีใหม่สามีใหม่ก็หลอกมาบอกว่าจะมาอยู่บ้านหมอปลาก็ลงชื่อไว้ทุกอย่างประมาณสี่ห้าเดือนทำไมเขาไม่ติดต่อเลยใช่ไหมเราก็โทรไปติดต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่แน่ใจ
ก็จะพาแกไปทำบัตรประชาชนปรากฏว่าไปถึงปั๊บทำไม่ได้
โอ้
เขาคัดออกจากทะเบียนราษฎร์แล้ว
ไม่รู้จักเลย
ดำนะ
ยีนนี่แหละ
เยอะเยอะเยอะ
สุดยอดเลย
และอีกคนหนึ่งเป็นสสด้วยนะ อดีตสส
ผมจะเอามาใส่แล้วก็ไปเที่ยวกับ
ก็ทิ้งเหมือนกัน
หมอเกตรู้จักไหมครับ
ลูกเป็น
หมอเกตกมลนะครับ
นายแพทย์ เพื่อนเอามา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 ฝากไว้
เนี่ยถอนฟันมาเมื่อวาน
ครับ แต่ลูกไม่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 เคยสนใจนะลูกไม่เคยเป็นปีแล้วสสคนนี้
แล้วตอนนี้เขาดีขึ้นไหม
เขาเขาไม่เคยติดต่อมาเลยไง
หมอเกตโทรมาแล้ว
แล้วเพื่อนไม่เคยมามาหานานแล้วตายก็เผาให้
กินข้าวอยู่ ไม่ได้โทร
แต่ที่นี่ไม่มีผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวยี่สิบแปดนะคะ
ไม่มีไม่มีมันมีแต่แย่ติดเตียงมาแล้วก็ดีขึ้น มีคนแย่นอนให้อาหารทางซ้าย
มีกางเกงยีนจะไปใส่เที่ยว
ก็ เขาอยู่เขาอยู่แล้วเขาดีขึ้นเลย
เดี๋ยวนี่เที่ยวไม่เอาอ่ะ
มีมีมันมีหลายรูปแบบ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่ง
ตัวเป็นล้านกางเกงยีน
มาแบบสกปรกมากนะแล้วให้ไปนอนตรงนู้นบอกว่าถ้าคุณไม่อาบน้ำไม่อะไรอ่ะเราอยู่กับเขาเราเราเราไม่ได้นะ
อืม
ติดต่อลูกไม่ได้ด้วย
มาก
ติดเนี่ยให้ไปนอนตรงนั้นแล้วติดต่อมาแล้วก็เดินก็เดินไปกินข้าวได้ไม่ไปอาบน้องอาบน้ำเลยอ่ะพี่ เราจะทำให้คนอื่นเขาลำบากไม่ได้ แต่ถ้าคุณติดเตียงเนี่ยเราไม่ว่านี่คุณเดินได้อ่ะรถชนไงแต่ใช้สี่ขาเดินได้อะพี่
มีคนหนึ่งครับเอาโซ่ล็อกข้อเท้าแล้วผูกกับเสาแล้วอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงห้องน้ำ
ตรงนู้นมีเพราะว่าอันนี้ทำร้ายคนแล้วก็แล้วก็แล้วก็เดินทั้งวันญาติเอามาทิ้งเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปอ่ะตายหาแน่เราไม่รู้เพราะมันคุณไม่รู้เรื่องญาติเอามาทิ้งไง
อืมดูถ้าไม่มีถ้าไม่มีหมอปลากับอย่างเงี้ยนะถ้าไม่มีคนแบบเนี้ยนะ
สองคนนะพี่
อยู่ยากนะประเทศไทย
สองคนที่ว่า
อยู่ยาก
แบบจำอะไรไม่ได้จำอะไรไม่ได้ ถ้าถ้าปล่อยปั๊บเดิน เดินหนีถ้าเดินหนีซวยแล้วพี่ แล้ว
เกิดไปทำร้ายคนอื่น
ไอ้ทำร้ายด้วยแล้วถ้ามันแล้วมันไม่แล้วมันไม่พูดกับใครมันอดตายแน่นอน
ที่มันมีห้องพิเศษอยู่วันละหกร้อยเขา
แล้วข้างหลัง
เข้ายังไง
เขาเขาเข้ายังไงหนูอย่าไปเข้าเลย
หมอปลาคะพี่เขาซื้อของมาช่วย
จ่ายได้ครับหมอเจ้าเท่าไหร่
อ่ะพี่ติ๊กพี่เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปพาพระไปศึก
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะหมอปลาสวัสดี
ขอบคุณเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกทีพวกเราถ่ายถ่ายกันอีกทีถ่ายรวมหมดเลย
อ่ะ อ่ะมา
พี่พี่ถ่ายรูปไปพวกหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้า
มาเร็วอีลงมา
ถ่ายพวกหนู
รอ
รวมหมดเลยค่ะถ่ายรูปเลยทีเดียวเลย
นะ
ลงมาลงมา
อ่ะมา
มาเบิร์ดมาถ่ายพวกพี่มาจะได้กลับทีเดียวเลยมา
ไอปอเรียกโยรถไปวัด
เดี๋ยวนะมาอยู่ไกลๆแม่นี่
โย
ลงมาดิ
รถรถอ่ะ
ถ่ายหมดไหมคะ
หมดไหม
คนนี้ชื่อศักดาตังยี่เสงพระคนเนี้ยครับชื่อศักดาตังยี่เสง
มาเร็ว
สองหนึ่งสองสามโอเค
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะหมอปลา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้ามากันใหม่
ค่ะ
เพื่อนผมหนีออกจากวัดไปศึกที่โรงพยาบาลพหลโยธิน
ยังไม่จบยังไม่จบ
ฮะ
ถ่ายก่อน
วัดพระเหรอ
พี่มีกระจกไหม
กระจกอีกอะกระจกวิเศษ
ถ่ายก่อน
ที่ในรถไม่มีเมื่อไหร่กระจกอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสิ
น่าจะเอาไปทำอะไรนะเอาไว้ทาตา
หนูอะไรกันมาเอ่ย
พี่ดึงกระจกมาให้ผม
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าพี่มาติดกระจกมาให้นะคะ
เอากระจกบนรถนะครับ
โอเคครับพี่ไปก่อนนะคะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อยากได้กระจก
เนี่ยช่องอะไรกันบ้างคะเนี่ย
อมรินทร์ครับ
ช่องอะไร
ช่องอะไรน้องเบิร์ต
อมรินทร์ช่องแปด
ช่อง
ครับ
อืม
พี่เอากระจก
กระจกหน้ารถมาเลยไป
เดี๋ยวถูกหวยวันนี้เดี๋ยว
ได้จริงนะครับ
เดี๋ยวมา
ไม่เอาเบิร์ตไม่เอากระจกเอาไปทำไมลูก
กระจกไม่ได้ครับ
ไม่เอาก็ได้ครับ
อืม
ไม่มีไม่ได้เอามารอบหน้าค่อยเอามาให้นะครับนะครับ
จะเอาอะไรต้องถามหมอปลาก่อนนะลูก
ใช่
จะได้หรือเปล่า
ไปก่อนนะคะ
เบิร์ตจะเอาอะไรกระจกเหรอ
เออ
เอาไปทำอะไรไม่เอา
เดี๋ยวไว้เขียนตาครับมอง
อ๋อเดี๋ยวพี่ตั้มหาให้โอเค